คุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้ผมมาบ้านอิ่มสุขนะครับแล้วก็มีความสุขจริงๆมาส่งรอยยิ้มส่งความสุขผ่านหน้าจอนะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นอีกมุมหนึ่งที่เวลาเอไชยามิตรชัยเนี่ยเหนื่อยกับงานเหลือเกินเห็นทำรายการนู้นรายการนี้แล้วกลับไปบ้านล่ะเขาเหนื่อยเขาเครียดไหมบอกเลยนะครับว่ามารู้ไปพร้อมๆกันว่ามุมไหนที่ทำให้ผมยิ้มออกและมีความสุขนะครับติดตามได้ในรายการบ้านอิ่มสุขช่อง Workpoint กดหมายเลขยี่สิบสามวันศุกร์นี้เวลาบ่ายสองสี่สิบห้านาทีนะครับ
เปิดบ้านพระเอกลิเกเงินล้าน เอไชยามิตรชัย ลั่น โดนยึดมุมอิ่มสุขเพราะสิ่งนี้
คุณพ่อเอถูกยึดไป เลยต้องหนีไปอยู่ที่กรงนกเหรอคะคุณ
ครับผม
คืออะไรคะเนี่ย
แม้กระทั่งพื้นที่จะยืนคุยกับน้องนกก็แทบจะไม่มีแล้วครับ
<laughs> ขนาดนั้นเลย
อยากรู้ไหมราศีไหนทำบุญแล้วชีวิตดี เฮงปังรู้การศุกร์นี้บ่ายสองโมงสี่สิบห้า
พร้อมแล้วคุณปอทำอาหาร